สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับผม โอ้ พอดีว่าอยู่บ้านได้ยินเสียงอึ่งครับ เลยขับเลาะหาหนองดู นี่มาดูเจอหนองนี้ครับผม โคตรหลักครับ ขับรถมาปุ๊บ เงียบเลย พอดับไฟพักหนึ่ง ร้องลั่นเลยครับนี่ฟังจากเสียง แต่ป่ามันรกครับผม <laughs> เอาไม่ได้เลย โอ้ไม่ได้ ฝั่งนู้นครับเนี่ยป่าเป็นมันเป็นป่า ไมยราบครับ เอ้หมด หมายนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับถ้าฝนตกแบบเยอะๆครับ เป็นหมายมหาชน <laughs> ใครก็มาหมายนี้แหละ แต่ก็อย่างว่ามันรกนะครับ ฝั่งนู้นเขาฟันหญ้าลงมาลงลงตรงสระ เอาหญ้านิดนึง นั่นหน่องเดินไปฝั่งนู้น เดินปุ๊บเสียงเงียบเลย ขนาดแค่ขับรถมาเฉยๆครับผมเสียงเงียบเลย มันหลักแล้ว หนองแถวบ้านก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับส่วนมากก็จะเป็นหนองแบบมีเจ้าของนะ เขาก็เกรงใจเขาด้วย อันนี้เป็นหนองแบบ อยู่ใกล้ๆเมนนะ อยู่ใกล้ๆเมนเลย ตัวนี้ลอยนิ่งเลยไม่มีคู่ หายไปแล้ว เสียงเงียบไปแล้วครับน้าหน่องเดินไปฝั่งนู้น ออกมาดู เฉยๆครับว่ามันร้องอยู่ตรงไหนวะ เราก็ไปล้อจับมาก็ได้พอได้อยู่ อันนี้ก็ได้แค่มองนู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง นี่ฮะ น่ะส่องไฟไปปุ๊บหายไปปุ๊บเลย ขนาดฝนรินๆนะครับ เห็ดตะปาด ถ้าฝนตกมาซ้ำนี่โอ้โห เด็ดจัดนะแถวเนี้ย ฝนมัน ตกตั้งแต่ แดดยังไม่หุบครับ แล้วก็หยุดไปไม่ตกซ้ำ อึ่งมันก็มีออกอยู่แต่มันไม่ทันลงหนอง ส่องไฟไปปุ๊บลงปั๊บเลย ออกมาดูให้หายคาใจครับผม เดี๋ยวต้องมีสักวันครับที่ฝนตกแบบหนักๆ อันนี้ก็พอได้กินนะครับทั้งเขียดทั้งอึ่ง แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วพี่น้อง เรียบร้อย กำลังยังไม่ถึงหมายเลยครับ ได้สามสี่ตัวแล้วครับพี่น้องเจอกบใหญ่ตัวหนึ่งครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าไอ้ใส่ถุงยางไว้กลัวฝนมันตก แจ๋ว นี่ครับผลงาน โอ้เสียดายครับไอ้ฝนมันไม่ตกซ้ำครับ พอได้อยู่นะ อึ่งยางแล้วก็อึ่ง อึ่งเผาอึ่งโอ๊ก ตัวสองตัวแล้วก็เจอกบตัวหนึ่ง กบ แล้วก็เขียด พอได้คั่ว